สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วันนี้พรรคร่วมรัฐบาล ไม่ได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ร่วมกันแล้วนะครับ น้ำผึ้งหวานกลายเป็นน้ำผึ้งขม นั่นหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย มีข่าวลับออกมาว่า ขณะนี้มีขบวนการจะจัดการสอย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านหนึ่ง จากโควต้าพรรคเพื่อไทย ซึ่งไปขัดผลประโยชน์ ของเจ้าพ่อคนหนึ่งซึ่งควบคุมระบบขนส่งมวลชนอยู่ วันนี้มีการไปค้นหาข้อมูลหลักฐานในอดีตว่ารัฐมนตรีท่านนี้เคยประกอบธุรกิจอะไรและธุรกิจนี้น่าจะมีขบวนการในการหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษี มีการโกงภาษีเป็นร้อยล้านนี่กำลังจะเอาขึ้นมาเปิดเผยเพื่อจะยื่นเพื่อปลดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคนนี้ออก ต้องดูครับว่าระหว่าง ครูใหญ่ กับเจ้าสัว รถไฟฟ้าใคร จะแข็งกว่ากันใครจะสามารถเอาชนะกันในเกมนี้ได้และคนที่ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่ใครที่ไหนครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม วันนี้พรรคร่วมรัฐบาล ไม่ได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ร่วมกันแล้วนะครับ น้ำผึ้งหวานกลายเป็นน้ำผึ้งขม นั่นหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย มีข่าวลับออกมาว่า ขณะนี้มีขบวนการจะจัดการสอย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านหนึ่ง จากโควต้าพรรคเพื่อไทย ซึ่งไปขัดผลประโยชน์ ของเจ้าพ่อคนหนึ่งซึ่งควบคุมระบบขนส่งมวลชนอยู่ วันนี้มีการไปค้นหาข้อมูลหลักฐานในอดีตว่ารัฐมนตรีท่านนี้เคยประกอบธุรกิจอะไรและธุรกิจนี้น่าจะมีขบวนการในการหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษี มีการโกงภาษีเป็นร้อยล้านนี่กำลังจะเอาขึ้นมาเปิดเผยเพื่อจะยื่นเพื่อปลดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคนนี้ออก ต้องดูครับว่าระหว่าง ครูใหญ่ กับเจ้าสัว รถไฟฟ้าใคร จะแข็งกว่ากันใครจะสามารถเอาชนะกันในเกมนี้ได้และคนที่ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่ใครที่ไหนครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ